สวัสดีครับอ้ายรันพันเมืองนะครับมาพร้อมกับสาระดีๆเพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับแจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ1 พฤษภาคมนี้คนไทย 7 กลุ่มเสี่ยงทุกสิทธิการรักษานะครับเริ่มฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้ฟรีนะครับก็เป็นไข้หวัดใหญ่ทั้ง3สายพันธุ์เป็นไปตามที่ทางองค์การอนามัยโลกได้มีการกำหนดไว้ซึ่ง7กลุ่มเสี่ยงนี้รวมถึงผู้สูงอายุที่อายุ 65 ปีขึ้นไปด้วยนะครับก็เป็นข่าวล่าสุดจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าทางสปสช.พ่อแม่พี่น้องประชาชน 7 กลุ่มเสี่ยงซึ่งก็ได้แก่ 1. หญิงตั้งครรภ์อายุครรภ์4 เดือนขึ้นไปก็ให้บริการตลอดทั้งปี 2. เด็กอายุ 6 เดือนถึง 2 ปีทุกคน 3. ผู้มีโรคเรื้อรังดังนี้นะครับก็มีโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังโรคหอบหืดโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมองโรคไตวายผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ระหว่างการได้รับเคมีบำบัดและก็โรคเบาหวาน 4. เป็นกลุ่มของผู้สูงอายุอายุตั้งแต่ 65 ปีขึ้นไป 5. โรคทาลัสซีเมียและผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องรวมถึงผู้ที่ติดเชื้อ HIV ที่มีอาการด้วยนะครับ 6 เป็นโรคอ้วนที่มีน้ำหนัก 100 กิโลกรัมหรือว่า BMI 35 กิโลกรัมต่อตารางเมตรและก็ 7 เป็นผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ ซึ่งเบื้องต้นก็จะมีการส่งข้อความหรือว่า SMS ส่งให้กับพี่น้องประชาชนกลุ่มเสี่ยงเพื่อแจ้งให้เข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ซึ่งท่านก็สามารถ walk in เข้ารับบริการที่หน่วยบริการใกล้บ้านได้เลยนะครับไม่ต้องจองล่วงหน้าหรือว่าอาจจะโทรสอบถามกับหน่วยบริการก่อนนะครับยกเว้นกรุงเทพมหานครที่ยังคงระบบเปิดให้จองวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ล่วงหน้านะครับด้วยการลงทะเบียนผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังเช่นเดียวกับปีที่ผ่านมาโดยที่เป็นความร่วมมือกับทางธนาคารกรุงไทยสำหรับข้อความหรือว่า SMS ที่จะมีการส่งให้พี่น้องประชาชนกลุ่มเสี่ยงก็มีดังต่อไปนี้นะครับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรีมาแล้วสำหรับผู้สูงอายุ 65 ปีขึ้นไปและผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรีที่สถานพยาบาลใกล้บ้านไม่ต้องจองไปก่อนได้ก่อนตั้งแต่ 1 พฤษภาคมถึง 31 สิงหาคม 2565 หรือจนกว่าวัคซีนจะหมดสามารถค้นหาสถานพยาบาลใกล้บ้านผ่านกระเป๋าสุขภาพได้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2565 เป็นต้นไปซึ่งในเรื่องนี้ทุกท่านก็สามารถที่จะสอบถามเพิ่มเติมการใช้สิทธิ์บัตรทองทางสายด่วนสปสช.นะครับเบอร์โทร 1330 หรือว่าช่องทางระบบออนไลน์ทั้ง LINE สปสช. LINE ID นะครับแอดไปที่ NSSO หรือว่าทาง Facebook Fanpage นะครับไปที่ทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ก็เป็นข่าวที่นำมาแจ้งให้กับผู้สูงอายุรวมถึงพี่น้องคนไทย 7 กลุ่มเสี่ยงนะครับวันที่ 1 พฤษภาคมนี้อย่าลืมทุกสิทธิ์การรักษานะครับเริ่มฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้ฟรีก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ